วันนี้เราจะพาไปดูเรื่องราวของชุมชนผาสุกที่จังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับหลังจากที่คราวแล้วดูไปแล้วเนี่ยชุมชนต้นแบบของที่นี่เป็นอย่างไรแต่ว่าวันนี้จะพาไปยังตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่ที่จังหวัดหนองคายกันต่อไปรู้จักกับชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือว่าชรบนะครับส่วนจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
สถานการณ์การลักลอบลำเลียงยาเสพติดตามแนวตะเข็บชายแดนข้ามเข้ามาฝั่งไทยยังคงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานโดยเฉพาะริมฝั่งแม่น้ำโขงทำให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและประชาชนหันมาจับมือกันสร้างความเข้มแข็งเพื่อสกัดกั้นยานรกไม่ให้เข้ามายังประเทศไทย
ปกติแล้วกองกำลังหลักๆเราเนี่ยในภาครัฐเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำกับบนถนนนะในน้ำก็นรขอยู่พอวิ่งหลุดข้ามมาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะถึงถนนถนนก็จะมีทั้งฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจตำรวจตระเวนชายแดน นะตม.ตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรอยู่แต่เนื่องจากไอ้ถนนลักษณะในภูมิประเทศเนี่ยมันกระจายไปทั่วขึ้นตรงไหนแล้วก็สามารถที่จะละลายหายไปเลยเพราะเราตั้งแต่ด่านหลักๆนะซึ่งจะตรวจจับได้หลักๆเท่านั้นทีนี้เราก็เลยสร้างชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นตัวตัวกรองอีกชั้นหนึ่งนะพอพอมีการลักลอบจากลำแม่น้ำโขงเข้ามาพอวิ่งเข้าถึงหมู่บ้านเนี่ยเราจึงสร้างความเข้มแข็งตลอดแนวตรงนี้ขึ้น
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือชลบถ้าจะเปรียบเทียบก็คงคล้ายกับอปพรหรืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนที่มีหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยของชาวบ้านในชุมชนแต่สิ่งที่ชรบแตกต่างก็คือการเป็นแนวหน้าคอยสังเกตการและรายงานสิ่งผิดปกติให้เจ้าหน้าที่รับทราบก่อนจะบูรณาการกันเข้าร่วมจับกุม
ในส่วนของชาวบ้านนะครับก็จะเฝ้าระวังถ้า คือเขามีชุมชนของเขาอยู่แล้ว เห็นเรือที่ผิดปกติเขาจะรู้ทันทีว่าเรือลำไหน เป็นเรือที่กระทำความผิดเรือลำไหนเป็นเรือที่ ไปมาแบบ สันตินะครับจะเป็นอย่างนี้ แล้ว ชุดชลบก็จะเป็นชุดที่เฝ้าสังเกตซะส่วนใหญ่นะครับ นอกจากนั้นเมื่อได้ข่าว เขาจะประสานไปที่ชุด สืบสวนของสถานีตำรวจภูธรศรีใหม่นะครับร่วมในการจับกุม แล้วก็ติดต่อไปที่อำเภอ ติดต่อไปที่นรขนะครับซึ่งหน่วยงานที่อยู่ข้างเคียงทุกหน่วยงานจะร่วมกันในการบูรณาการในการเข้าจับกุม
ตรงนี้จับรายใหญ่ขออนุญาตพูดถึงรายใหญ่นะรายใหญ่วันนี้เราจับยาบ้าล้านห้าแสนเม็ด นะครับเราจับได้ก็เป็นผลจากการที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านได้ชี้เป้าช่องทางเข้าออกให้เรา นะครับแล้วก็เราจับฝิ่นนะครับได้ที่อำเภอสังคมก็เป็นผลจากการเฝ้าตรวจเฝ้าระวังเราค้นหาไม่เจอนะเจ้าที่รัฐหาไม่เจอว่าฝิ่นมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าวันนี้ภายใต้การสังเกตของชลบทำให้เราสามารถที่จะ ได้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ในขณะที่ความรู้สึกของชรบพวกเขาบอกว่าถึงแม้จะเสี่ยงแต่ดีใจที่ได้เป็นอาสาสมัครช่วยเหลือชุมชนทำให้ยาเสพติดลดลงพร้อมหวังให้ประเทศไทยหลุดพ้นจากปัญหายาเสพติดเสียที
ก็ไม่หนักครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือถ้าเรามีเวลาเราก็มาเข้าปกติก็ไม่ได้รบกวนงานประจำอะไรมาก ก็เป็นการถือการเป็นช่วยหมู่บ้านด้วยช่วยตำบล เพราะของเราเป็นเป็นติดพื้นที่ชายแดน เพราะก่อนหน้านี้ก็คือมี มีการขนยาเสพติดนี่บ่อยแต่ทางทางอำเภอทางจังหวัดร่วมกับทางจังหวัดทางสถานีตำรวจประจำอำเภอครับ มีการจัดชุดลาดตระเวนชลบประจำจุดก็เรื่องยาเสพติดจะลดลงมากนะ
เรียกได้ว่าชลบมีส่วนช่วยในการเข้าจับกุมผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดได้อย่างมากมายตั้งแต่รายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ซึ่งพวกเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประเทศ แต่อย่างไรก็ตามปัญหายาเสพติดจะยังคงอยู่ต่อไปหากคนไทยไม่ให้ความร่วมมือยังเป็นผู้ค้าและผู้เสพและยังเห็นยานรกสำคัญกว่าประเทศชาติพิพัฒน์ ปิ่นหิรันถ่ายภาพวรัญยูสอนน้อยทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน